ได้แต่บักข้อ เอาเอ้ย
ไปหาหอยได้มาคอ
มันยังจะไปอีกเหรอ
มาแม่มา
แต่ก็ยังบ่ยอมแพ้ได้ยังสิไปอยู่
ไม่กินได้
กินได้เลย
ทุจ้า
เอาเป็นแนวอ่างแล้วเนาะ
ทุจ้า
ดูจ้าร้านก็ได้จักควบมาร้าน
ทุจ้า ปุ่นปุ่นปุ่นทุจ้า เดี๋ยวนี้บ่ฮัดจะบอกเว้ยเอาแต่เห็น
มินมินย้ำมาพี่ละ
เอา กำลังว่าแวบออก
โอ้
เอามาเมื่อต้นเลย
เดี๋ยวเห็นน้ำจิ้มแซ่บ
ผักบ่
เดี๋ยวสูตรมาตลาดทรงวะนี่
อืม
ตำแจ่วก็แซ่บ
อืม
ต้มไข่ก็แซ่บ
อืม
ฮะ
เอาบ่กินบ่
แล้วก็กิน
นั่งจอย
เอาแล้วมาเต็มมาได้มี
อยาก
มันบ่เป็นเส้น
มีอันเด้ใครอยากกินก็ต้มกินเด้อ
บอมีกระปุกในสิกระปุกมาพี่มาพี่
มาพี่มาพี่วินมามามาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
นี่นะมาพี่
เต็ม คือแซ่บอ่ะ
หยุด
แซ่บเด้อปากดังๆ
หอมแท่งกัน แท่งแม่นะแท่งแม่นะนี่นี่แกะแท่งแม่
ดาวไปเก็บได้ว่ามันคือได้ลายแต่ว่า แลนเอาแลนเอา
อืม
เราเป็นนะเราเป็น
และน้องนั่นน้องนี่ก็ได้นะ
อืม
เก่งเลย
ยังพอล่มเลิกบ่สิกินต้มหอยนะ
แต่ ไปก็คิดว่าจะมีด้วยฝนตกหนักมันหลายแหละ
มาอะไร
มันต้มน้ำมันขุ่นเลยก็เอาอีกเลย
นี่ถามดาว
นี่บ่ว่าดาว
มีอยู่ดอก
หน้าไปบางอย่างกันไม่อยู่หรอก
อยู่ทางฝุ่นมันมีหอยแล้วว่ะ
สด
ตาแก้ว
นี่เลยเอา
อืม เปลือกมันจะกินแซ่บ
กินแซ่บๆอยู่
โอ้พระเจ้าเป็นไง เต็มบ่วง
เจ๊อ้อกินโชว์ เฮ็ดคลิปแบบ
แซ่บ
ไปออดต้องเฮ็ดคลิปกิน
เจ๊อ้อกินอร่อย
เออเก็ดกินคลิปกินได้
เว้ย
แต่มันสดบักพริกนะครับ
เจ้าได้เตรียมตัดชุดไหม
เนี่ยพี่น้องสองหาหน่วยพี่น้องนี่หาหน่วยมาคอม
เด้อ อืม
แม่กดปุ่มเลยอ่ะ
มันลุกข่อย
โอ้ย
มินมินบ่กินได้หรอลูก
เจ้าขึ้นนักเลงเลย
หลานชายข่อย เฮ้ย
มาเมื่อต้น
มาขอมาเบิดต้นพี่น้อง
แต่ลองช่วยได้ไหมอ่ะ
มึงไง มีแต่หน่วยใหญ่ๆได้นี่
เจ้าเตรียมโตมาแรงนั่น
ปุ่นเป็นปุ่ม
จอง
ต้องนะ
นี่พี่น้องเห็นบ่ น่ากินเวอร์
นี่จะได้เตรียมให้ก่อน
แต่เพิ่นบ่กินส้มแล้วก็เที่ยวเหี่ยวว่าซั่น
น่ากินมาก
โอ้
พาไปหาหอย
บิดเอาได้ไฟอยากกิน ไฟอยากกินบิดเอา
หน้าคอยคือบักข้อบ่พี่น้อง
นี่นะสดแดงเด้อ
หน้าเฮ็ดทับเปาะอยู่คือบักข้อนี่กินแซ่
สดสดใส่ละ จะ
แซ่บ
บ
มาแสบเลย
ดิบ แซ่บดีดอ
แสบเด้มันยังพี่น้อง
คอยสิแซ่บคือบักข้อบ่น้อง
ลายอีหลีเนาะ
มวนเนี่ย
เอาที่ละหาหน่วยหาหน่วยโหลดนี่
จ้า ถ้าเบิ่ง ของน้ำมันเข้าได้เท่าละหาคนบ่
ไว้สีแดงนะ
เรื่องขยันที่ดองแรงนะ
เอออ่อนแล้ว
ลงมาก็เปิดไฟห้องเบิด
พี่น้อง อันนี้ขอยใส่
ไว้มีจักหลอดบ่
7หน่วยพี่น้องเต็มบ่วง7หน่วยขอยสิสดให้เบิ่ง
อันนี้ก็บ่หุ่ง มันเป็นหยังมันคือบ่หุ่ง
เห็นไหม
เ
เว้นมาพ้นตกมาเลย
ดี๋ยวพร้อมกัน
แม่
แต่ไว้เนี่ย
ทำได้ไรเนี่ยข่อย เนาะแสบเนาะเห็นแล้วเนาะแสบแล้วเจ๊ซี
ทานชูอีกละ
เจียวตัวนี้ก็แสบเจ๊ซี
มีลูกแล้วมีวิน
ไว้ในอ่อนน้ำลายขอยแตกสวดๆอยู่นี่ ไปถ่ายแก้วนะ
ใส่เนี่ย ใส่เจียวได้ไร
แม่บอกวิน
โซด
ขนม
เห็นละ
ไปเถอะหนึ่งสองสาม พี่น้อง
บ่ได้แซ่บปานใดดอกพี่น้องสม
คืนในมันลงพี่น้อง
บอกวินเห็นเหรอเอ้ยอ้อ
ไม่
นับเด้อนับเด้อ
แซ่บ ลองเนาะ
เบิ้ง เดี๋ยวเปลือกมันใส่น้ำ
เปลือกมันกินน้ำกับแซ่บ
ยังไม่เจ็บท้อง
ช่วงนี้พี่น้องโคตรช่วงเลย
เปลือกมันใส่น้ำมันก็จะแบบฝาดๆแซ่บแบบนึงนะ
ย่ามนี้เลยกินบักข้อ
แม่บอกวินเอาบอก
มันเบิดแต่บอกหันแรงยังไงยังวะ
เงาดำ
มีแห้งด้วยอ่ะ
ว่าจะใช้คลิป
แห้งเนาะช่วง
เจ้าก็เก็บขึ้นไปน้ำที่เลยออมืออื่น
อุ้ยมีแต่ หมูลายเลยวิน
เจ้าก็เก็บขึ้นไปน้ำที่
ค่ะ
เอา
ห้ามอย่างเนาะ
เอาไก่บอขางบอ
ครับเลยค่ะ
เอาทำเปลือกมันเขา
โอ้ระวังนะจับได้ไว้ได้
อะไรอีดูดีบัวกันเขา
เครื่องแกบอกหันเลย เพิ่นมากินก็แบบนี้
มันแสบมันไหนมั้ง
แซ่บแซ่บ
โอ้เราแบบกินมาเผ็ดไง
ยัง
อันนี้เส้นแก้วเจ็ดสีแล้ว
เลี้ยงกันแล้วแต่เธอกินสมนะเพิ่นมากินแจ่วผง
มา
เอา เน่ วิ่งไปวิ่งวิ่งกูได้มามาหลบตู้
แซ่บเนาะ จวง
กินไม่แซ่บ เอาไว้ตอนกินไม่แซ่บ
ตามคน เห็นไอ้คีบย่ามได้ละกะ
กินก็แซ่บข้าวของน้ำกับม้วนม้วน
เจนไหนกับวี่เงื่อนถีมันคือ
กินมาคอแล้วก็คิดเห็นสมัยก่อนอยู่ป่า
โอ้ยมันนี่วินคือหมูลายใช่ปะ ขอวิน
ย่ำไปป่านะเฮ้ย เห็นแต่ได้มาคอ
เออ
เอาเปิดบ่ได้ละ
แม่นะสมัยก่อน
สมัยบ่มีห้องน้ำ
หนัก
เอา
โอ้โอ้โอ้
ไปไหนก็ไปปีนกินของเก่าเลย
เก็บกินของเขา แล้วมันจะออกกัน
มาข้อกูดีแล้วว่ะ
ต้นตามป่าบ่ต้องแปลกใจด้วยว่าไผไปปลูกไว้
บื้น บื้น
หาหน่วย
เอาท
จนเหือดแตกแห้งแซ่บ
แบบนี้เนาะ
มาดาว
ถามพี่หน่อยเด้อเดือนเตะตรงเนี้ย
ต้มแจ่วบ่พี่น้องเลย
พี่น้อง
เอา
แซ่บพี่น้องบ่
พี่น้องแซ่บ
ส่งพี่น้อง
คือบ่าวซ้อนบ่ต้องให้บ่าวซ้อนมารีวิว
มาพี่น้องก็แซ่บแซ่บพี่น้อง
บ่าวซ้อนบ่าวคือ
เอวินเอาละ
คิดเห็น กินมะขอคิดเห็นตอนน้ำมาลาดพาไปเอามะขอนะ
เออกินรสชาติเลย
ขี่รถซาเล้ง
ำบ่ ตก
ภาพแบบที่คนเดียว
อุ้ย
รถซาเล้งแต่ว่าที่ รถอันนี้รถจักรไปว่ะ ไม่ขี่นะไข่นี่นางว่ะ ขี่ไปเพราะว่าจะออกมาทนทางเพราะว่าตื่นรถเขาสวนมาเพราะว่า
เขาไปพาเลยออกมือนะ
เสาอะไรป้ายเขาหักคอหลอก
ไปแล้วโอ้โอ้ไปแล้วไปแล้ว
กันว่า เขาหัวเขา
ไป ไป
เอาสิย่างเอาเลย
จะกินได้แซ่บท้องแล้ว
ดาวซุป
เอา
ขึ้นไปดำหน้าซอยเพื่อนเพิ่นว่า
บางอย่างนี่
วันจันทร์
เที่ยวเพิ่นกับเมื่ออะไรเที่ยวเพิ่น
จะมาแซ่บดีมันเนาะ
ก็กินอะไร
เอาออกเขาปอกลูกนี่ออก
เอาไว้แล้วก็สด
ปอกลูก
เดี๋ยวที่คืนล้อเอาหาที่มันให้
วันที่กินเปลือกมันล่างแล้วก็ตั้มเนาะมันแซ่บเลย
เอ อเจ้าขมักขึ้น ตำแบบ
เอาแม่นสิ
ปลาเด็กใส่ยังอู้คัก
ตำเปลือกเลยนะ
ตำเปลือกมันในมันจะดอกเป็นหยวกในที่ดัง
อืม
แต่แห้งสดอู้เจสี
นี่ใครจะเอา
เดี๋ยวผมเคยกินบ่
มันเริ่มมาเราแนบแบบนี้
เรา มันตี
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด บักวิน นี่เขาสิขายรถ
ยืนก็แยกง่ายแล้วพี่น้อง
จะก็มาซื้อ
แม่
จะก็มาซื้อ
ช่วงบอกว่าให้ห่างกันสักพักบ่ให้คิดฮอดกัน
ต่างคนต่างไปทำหน้าที่ของตัวเอง
บ่ให้คิดฮอดกันเด้อ
เฮาเอาแบบดูดีที่ต่างคนต่างไปเติบโต
เออต่างคนต่างไปเติบโตกัน
แต่จังหวนมาหากันอีก
ก็ให้เราตายแต่เมียจะมาก
เออ นักแต่งบ่ตายคนละเด้อ
ถึงเมื่อบอกว่าเดือนมันเอาเมียตาย
ไฟเขียวหลัดนะไฟเขียวหลัดนะ
แค่นี้แหละ
ไฟเขียว
ไปใส่
พี่น้อง
ยอมเลย
ไฟเขียวเด้อนี่ไฟแดง
อีพ่ออีแม่เอ้ย
ย่างไว้
เปลือกพ่ออีแม่เอ้ย
เพื่อคือจนประตกเอ้าคือบริจงไว้อัตรากิน
กินแบบนี้แต่มันอยากกินมันอยากกินเออจงมันกินสดดาวสดเฮาเดี๋ยวออกมาสด
นี่นี่นี่
เอ้ยเพิ่นยอมแหละ
พอเลย
แซ่บท้อง
แน่มันเผ็ดมันเผ็ดเฮ้ย
โอ้พระเจ้า
ตั้งหมู
ใส่
หมา
ใส่ลูกไม้ใส่ลูก
จากมุ่งเฮากินสม
เก้า
เบิ้งนี่
โมงยัง
กิน
คนจะไปคาดเลยได้ไปหาหอยนะไปคั้นเลยเดี๋ยวนี้
เลยหน่วยใหญ่
ล่มเลิกซะ
ลองยืนยืนยืน
มาคั้นแล้วเพราะว่าเราจะอาบน้ำแล้วเดี๋ยว
ยืนกันเกือบมาเอารถกันเอาเกือบมา
แม่จะมาแต่ใส่
ใจเด้อวินเดอร์
เจ้าหรือว่าแม่เป่า
เรื่องตำรวจ
เจ้าอยู่ใส่แม่
ตำรวจ
น้ำปูบ่
เอาใจเด้อ
เป่าน้ำปูนี่
ยืนยืนกันยืนจับจับยืนยืนเป็ดจับจับนะแม่เฮ็ดหนึ่งสองสาม
อยากมาที่
ถ้ากินเบียร์
คลิปหน้ากัน
ถ้ากินเบียร์อันสลองอันอาตายพุ่นนะเฮาเป็นคนเลี้ยงแต่ว่าจะ
จะลอง
วิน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 สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ ทุกครับ ทุเอ้ยโอ้ยสั่งเด้
ปลาดูเลยว่า
อาขี่รถโชว์ดูอ่ะโชว์โชว์บิดจำเลยยิน
เต้นห่าง
เออ